สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ ทางทีมงานเรื่องเล่า จะมานำเสนอ เรื่องราว 5 ตำนาน ผืนป่าลี้ลับ ในประเทศไทย สิ่งลี้ลับ เป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์ ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้ ส่วนใหญ่ มักมาจากตำนาน เรื่องเล่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และความเชื่อในอดีตกาล หนึ่งในเรื่อง ที่มักยินก่อบ่อยครั้ง ก็คือ อาถรรพ์ ของผืน ป่า วันนี้ ทางหน่วยงานเรื่องเล่า จึงยกตัวอย่าง 5 ผืนป่า ที่มีชื่อเสียง ด้านความลี้ลับ มาเล่าให้ฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์ สำหรับผู้คน ที่คิดจะลองดี กับสิ่งที่มองไม่เห็น มาเล่าให้ฟังครับ เรื่องที่ 1 ตามล่า คำสาปพม่าแดง และอาถรรพ์แห่ง แก่งกระจาน แก่งกระจาน เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวศึกษาตามธรรมชาติ ที่มีขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ เป็นพื้นที่อนุรักษ์ ที่เสนอชื่อ ให้เป็นมรดกโลก แก่งกระจาน เป็นพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยต้นไม้ลำธาร และสิ่งที่กล่าวขาน ของพื้นที่นี้อีกอย่าง ก็คือ เรื่อง ลี้ลับ เมื่อหลายปีก่อน มีข่าวอุบัติเหตุที่โด่งดังไปทั่วประเทศ นั้นก็คือ มีเฮลิคอปเตอร์ ตกติดต่อกันถึง3ลำ ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง17ราย เหตุการณ์นี้ สร้างความตื่นตระหนก แก่ชาวไทยเป็นอย่างมาก และยังมีเรื่องราวลี้ลับ ที่เชื่อมเข้ากับเหตุการณ์นี้อีกด้วย จากการให้การของเจ้าหน้าที่ เล่าว่า ในตอนที่พวกเขา เข้าไปค้นหาผู้เสียชีวิต จากเหตุการณ์ดังกล่าว ได้ปรากฏภาพ ชายสองคนในภาพถ่าย ที่มีเปลวไฟ กำลังลุกไหม้ แล้วก็หายไปอย่างไร้สาเหตุ และข้อมูลจากกล่องดำ บ่งบอกว่า เฮลิคอปเตอร์ สองลำที่ตกอาจ เกิดจากอุบัติเหตุทางสภาพอากาศ แต่ลำสุดท้ายนั้น ได้สูญเสียการควบคุมอย่างไร้สาเหตุ จึงเป็นที่เล่าขานกันต่อว่า อาจเป็นคำสาป ของชาวกะเหรี่ยงโบราณ ที่มีความโกรธแค้น กองทัพไทยมาแต่อดีต ในยุคสมัยหนึ่ง มีกลุ่มคนที่ใช้ชื่อว่า พม่าแดง ได้ลุกล้ำเข้ามาในเขตชายแดนของแก่งกระจาน เพื่อลักลอบล่าสัตว์และค้าของเถื่อน สร้างความเดือดร้อน จนทางการประเทศไทย ต้องส่งทหารไปปราบปรามคนกลุ่มนี้ แต่ผลลัพธ์กลับเป็นความพ่ายแพ้ของทหารไทย ส่วนพม่าแดงกลับหลบหนีไปได้ อย่างไร้ร่องรอย และยังคงเป็นความพ่ายแพ้ที่ยังเป็นปริศนา เพราะทหารไทย ทั้งชำนาญเส้นทางเป็นอย่างดี และภูมิประเทศมากกว่า แต่กลับเสียท่าอย่างประหลาด เรื่องเล่าหนึ่ง ได้กล่าวว่า พม่าแดงได้รับความช่วยเหลือจากหมู่บ้านกะเหรี่ยงโบราณ ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนั้น ตำนานกล่าวว่า ชาวบ้านกลุ่มนี้เชี่ยวชาญในสายเวทและอาคมมาตั้งแต่อดีต และส่งต่อมนต์ดำเหล่านั้นสืบทอดต่อมา จนถึงปัจจุบัน หัวหน้าของหมู่บ้านนามว่าคออี้ เป็นพรานที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับศาสตร์มนตรา และมีอายุมากถึง 103 ปีในเวลานั้น ได้มีผู้คนสันนิษฐานว่า เหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่เกิดขึ้นมาจากคำสาปแช่งของชาวกะเหรี่ยงโบราณ ที่มีความแค้นต่อทางการทหารไทย ที่เคยขับไล่พวกเขาให้ออกจากพื้นที่ของพวกเขา นี่คือเรื่องเล่าที่มีการเล่าขานกันมาในพื้นที่แก่งกระจาน เรื่องที่สอง ตามล่าตำนานดงพญาไฟ แดนลี้ลับของผู้กล้า ดงพญาไฟหรือดงพญาเย็น ในปัจจุบันตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรี เป็นอีกที่หนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องสถานที่ลี้ลับแห่งผืนป่า เล่ากันว่าเป็นป่าทึบที่พรานป่าที่มีวิชาอาคมนิยมเข้าไปในป่าแห่งนี้ เพื่อลองวิชาและพิสูจน์ความเก่งกาจของตนเอง รวมถึงเหล่าพระสงฆ์องค์เจ้า ที่แสวงหาความบริสุทธิ์ทางจิตวิญญาณ ได้ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ทดสอบจิตใจที่แข็งแกร่ง ว่ากันว่า คนทั่วไปที่แม้จะชำนาญทางต่างเข้าไปในป่าแห่งนี้แล้ว ก็ไม่เคยได้ออกมาอีกเลย นอกจากว่าจะเป็นผู้มีวิชาอาคมต่างๆเท่านั้น เหตุที่ สถานที่แห่งนี้ เป็นที่นิยมของเหล่าเกจิอาจารย์หลายๆสำนัก ก็เพราะเรื่องราวความน่ากลัว ของผืนป่า ตั้งแต่สมัยอดีตกาล ตำนานเล่าว่า พื้นที่ดงพญาไฟ มีชื่อเดิมว่า ขวางทบุรี เป็นเขตการปกครองของพญาในราชการ ผู้นำของหมู่บ้านในยุคแรก เป็นคนมีจิตใจที่ดี สั่งการในทุกวันพระ ห้ามไม่ให้ชาวบ้านล่าสัตว์ หรือทำเรื่องที่เป็นอบายมุขในวันนั้นๆแต่เวลาต่อมา ถึงเวลาเปลี่ยนผ่าน ของผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำคนใหม่ เป็นคนที่มีจิตใจไปในทางที่ไม่ดี ก็ได้เปลี่ยนแปลงกฎของหมู่บ้าน ที่ปฏิบัติกันมาเป็นขั้วตรงข้าม และชาวบ้าน ที่มีความโลภอยู่ในตัวอยู่แล้ว ก็ตามกันอย่างทั่วถึง และเรื่องนี้ ได้ไปถึงหูของพญา ผู้เป็นดูแลเขตการปกครองนั้น ก็ได้จัดการปล่อยงูพิษมากมาย ไปในหมู่บ้าน จนท้ายที่สุด ชาวบ้านก็ล้มหายตายจาก และกลายเป็นงูร้าง ในที่สุด ยุคสมัยดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน ก็ยังคงมีเรื่องเล่า ความลี้ลับ ของพื้นที่แห่งนี้ มาให้ฟังอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยว ที่เข้าไปเดินป่า ศึกษาธรรมชาติ พบเจอกับเงา และก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย หรือเสียงโหยหวน ของชาวบ้าน ที่เล่ากันว่า ทรมาน จากการถูกงูพิษกัด และนี่ก็เป็น ที่มาของความลี้ลับ ในดงพญาไฟ เรื่องที่3หลายคน อาจจะได้ยินชื่อ ทีมนักฟุตบอลเยาวชน 13 หมูป่า ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน กับความรักที่ไม่สมหวัง วันนี้ ทางทีมงานเรื่องเล่า จึงจะนำเสนอเรื่องราว ถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอน กับความรัก ที่ไม่สมหวัง ปีที่แล้ว คงจะไม่มีใคร ที่ไม่เคยได้ยินเรื่องราวของทีมฟุตบอลเยาวชนหมูป่า ที่เกิดอุบัติเหตุ ให้ต้องไปติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย ซึ่งนอกจากเรื่องราวลี้ลับที่เกิดขึ้นกับทีมหมูป่า ในถ้ำแห่งนี้แล้ว ก่อนหน้านี้ ยังมีเรื่องราวปริศนาอีกหลายเรื่อง ที่เกิดภายในสถานที่แห่งนี้ด้วย ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ทีมหมูป่า จากการบอกเล่าของชาวบ้าน มีอยู่ว่า เคยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่เคยเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ เพื่อนั่งสมาธิ ได้เข้าไปในถ้ำ และหายตัวไป เป็นเวลานานถึง7วัน แต่ในช่วงเวลาที่หายไปนั้น เจ้าหน้าที่ ก็ได้ทำการค้นหาโดยทั่วแล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แวว ของนักท่องเที่ยว ทั้งสองเลย จนถึงเวลาดังกล่าว นักท่องเที่ยว ได้ให้การว่า ตนเองทั้งสอง ได้เดินเข้าไปในถ้ำ และหาทางออกไม่เจอ เมื่อเดินต่อไปเรื่อยๆ ก็เหมือนโดนวนกลับไปกลับมาที่เดิมตลอด ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ได้มีชายคนหนึ่ง ที่อยู่ในสภาวะคิดมากต่อชีวิต ได้คิดจะซื้อปลาไปปล่อยที่แม่น้ำ เมื่อเขาซื้อปลาได้ แล้วกำลังจะไปปล่อย กลับนึกถึง ถ้ำหลวงนางนอน ที่เขาเคยไปในอดีตขึ้น มาอย่างไร้สาเหตุ จึงเดินทางไปที่ถ้ำหลวงในเวลาเย็น ตอนแรก เขาจะไม่เข้าไปเพราะเวลาช่วงนั้น อันตรายกับการเข้าไปในถ้ำ แต่เมื่อมีเสียงเรียก ให้ต้องเข้าไปจนได้ พร้อมบอกให้เขา นำเครื่องไหว้ สักการะเข้าไปด้วย หลังจากที่เขาเข้าไปปล่อยปลาและจุดธูป หลังจากนั้น ก็ระบายเรื่องที่หนักใจ ในถ้ำ และขอพรให้มีสติปัญญา ในการทำสิ่งต่างๆด้วยเถิด หลังจากนั้น ก็มีอะไรบางอย่าง ที่บอกให้เขาเข้าไปข้างในถ้ำให้ลึกลับขึ้น เขาเดินเข้าไปเรื่อยๆ พอรู้สึกตัว จึงคิดจะหันกลับออกไปจากถ้ำ แต่สิ่งที่เขาสังเกตเห็น คืออะไรบางอย่าง ที่เลื้อยรูปร่างเหมือนงู แล้วมีแสงเป็นเส้น วิ่งผ่านเข้าไปในถ้ำ และนี่ ก็เป็นเรื่องราวความลี้ลับ ที่ยังหาคำตอบไม่ได้ ของถ้ำหลวง แห่งนี้ ตำนานกำเนิดของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั้น ประวัติเรื่องเล่าเดิม ขุนน้ำนางนอน มีชื่อเมื่อมานานมาแล้ว พระราชาผู้ครองเมืองในตอนนั้น ได้มีลูกสาว ที่สวยงามยิ่งมาก และประกาศตามหาเจ้าชายต่างแดน ที่จะมาเป็นคู่ครอง แต่นาง กลับไม่ถูกใจใครเลย เนื่องจากนางมีความรักกับเด็กเลี้ยงม้าท้ายวัง เมื่อพระราชารู้จึงกีดกัน ไม่ให้ทั้งสองได้พบกัน จนท้ายที่สุด นางทนไม่ไหว จึงวางแผนที่จะหนีไปกับคนเลี้ยงม้า แต่ด้วย ความที่นางตั้งท้อง จึงเดินทางได้ลำบาก ทั้งสองหนีมาถึงแม่น้ำแห่งหนึ่ง ตัวนางรู้ว่า คงไปต่อไม่ไหวแล้ว อีกทั้ง ยังต้องหนีจากการตามล่า ของทหาร ที่ถูกส่งมาตามตัวนาง จึงให้สามีรีบหนีไป แต่สามียืนยันว่า จะไม่หนีเด็ดขาด นางจึงบอกให้ไปหาของกินและเสบียงมาให้นาง คนเลี้ยงม้า จึงบอกว่า เดี๋ยวเขาจะกลับมา ให้นางรออยู่ตรงนี้ เวลาผ่านถึง3 วัน คนเลี้ยงม้าก็ยังไม่กลับมา จนนางคิดว่าโดนทิ้งเสียแล้ว นางจึงออกตามหา แล้วก็พบความจริงว่า สามีคนเลี้ยงม้าของนาง ได้ถูกฆ่า โดยทหารของพระราชา นางเสียใจมาก จนใช้ปิ่นปักผม ปักเข้าที่หัวของนาง แล้วตายลงในที่สุด ว่ากันว่าเลือดของนาง เป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำแม่สาย ความรักที่ไม่สมหวังของนาง จึงเป็นเรื่องเล่า ที่ส่งต่อมา จากรุ่นสู่รุ่น เรื่องที่ 4 ของวันนี้ ตามล่า ตำนานพญานาค และผีจ้างหนังของป่าคำชะโนด ป่าคำชะโนด จังหวัดอุดรธานี เป็นผืนป่าที่โด่งดังในเรื่องความลี้ลับของพญานาค และเรื่องราวของผีจ้างหนัง ที่ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์อีกด้วย ดินแดนพญานาคแห่งป่าคำชะโนด ผืนป่าแห่งนี้ เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยต้นคำชะโนด มีลักษณะคล้ายต้นปาล์ม ป่าแห่งนี้ ถูกเรียกอีกชื่อว่า เกาะลอยน้ำ เนื่องจากมีน้ำอยู่โดยรอบ และมีลักษณะเป็นเกาะกลางน้ำ ในช่วงฤดูน้ำนั้น มีอุทกภัยหลายครั้ง ในพื้นที่ดังกล่าว ชาวบ้าน หมู่บ้านละแวกนั้น ได้ลด ผลกระทบกันอย่างมาก แต่พื้นป่าแห่งนี้ กลับลอยน้ำได้อย่างเหลือเชื่อ จนมีเรื่องเล่าเป็นตำนานพื้นเมืองว่า ป่าคำชะโนด เป็นประตูไปสู่เมืองบาดาล ที่เป็นดินแดนของเหล่า พญานาค มีโครงการสำรวจใต้พื้นน้ำของเกาะแห่งนี้หลายรอบ และยังคงไม่เป็นผลสำเร็จ อีกทั้งนักสำรวจได้เล่าว่า เจอเหตุการณ์ลี้ลับหลายอย่าง จนไม่ค่อยมีใครกล้าหาความจริง เกี่ยวกับที่แห่งนี้เท่าไหร่นัก เช่นตอนที่ทำการสำรวจ เจ้าหน้าที่เล่าว่า เขาได้พบรากไม้ระยงระยางกันมากมาย การทับถมของดินและต้นไม้ อาจเป็นที่มาของการที่ผืนป่า สามารถลอยตัวได้ แต่เมื่อสำรวจไปจนถึงโพรงรากไม้แห่งหนึ่ง นักสำรวจพยายามจะเข้าไปในโพรง แต่ก็เหมือนมีสิ่งมีชีวิต มาดึงขาไม่ให้เข้าไป จนท้ายที่สุดก็ไม่สามารถเข้าไปได้ เนื่องจากอาจเกิดอันตรายกับนักสำรวจได้ และพอทำการสำรวจอีกรอบ โพรงนั้นกลับมีเถาวัลย์ที่หนาแน่นกว่าเดิม มาปิดทางเข้าไว้ และไม่สามารถหาสาเหตุจากอาการนี้ได้ ผีจ้างหนัง เป็นเรื่องราวปริศนาที่น่าสนใจ จนมีการนำมาเสนอสร้างเป็นภาพยนตร์กันเลยทีเดียว ในวันหนึ่ง บริษัทฉายหนังกลางแปลง ได้รับจดหมายการว่าจ้างให้ไปฉายหนังที่คำชะโนด ตัวเจ้าของก็ไม่ได้สงสัยอะไร จึงส่งพนักงานไปฉายหนังตามปกติ คนขับรถได้ออกเดินทางในเวลากลางคืน แต่น่าแปลกที่รอบข้างเงียบกริบ ไม่มีเสียงของชาวบ้านเลย ทั้งที่น่าจะมีงานวัด หรืองานเฉลิมฉลองอะไรสักอย่าง ถึงจ้างหนังกลางแปลงมาฉาย แต่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรมาก พอขับไปสักพัก ก็รู้สึกว่าขับเลยจากสถานที่ฉายมาแล้ว และก็มีหญิงสาวสองคนวิ่งตามรถมา แล้วบอกว่าขับเลยมาแล้วที่ฉายหนังอยู่ทางโน้น และทั้งสองก็อาสานำทางไปยังที่หมาย คนขับรถแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะตลอดทางที่ขับมา ก็ไม่มีใครเลย และไม่มีรถคันไหนตามมาด้วย แล้วหญิงสาวสองคนนี้มาจากไหน แต่เขาก็ได้แต่สงสัย เมื่อถึงที่หมาย เขาพบกับชาวบ้านมากมาย ที่รอจะดูหนังกลางแปลง แต่สิ่งที่แปลกคือ การแต่งตัวของชาวบ้าน ผู้หญิงจะใส่ชุดดำ ส่วนผู้ชายจะใส่ชุดขาว ไม่มีสีอื่นเลยนอกจากนี้ พวกเขา ทำการตั้งจอภาพ และฉายหนังไปตามปกติ โดยที่มีชาวบ้าน นั่งดูเป็นจำนวนมาก และความแปลกประหลาดอีกอย่าง ก็คือในระหว่างที่ฉายหนัง ไม่มีเสียงแม้พูดคุยแต่อย่างใด ทุกคนดูหนังด้วยความ อิริยาบถที่ท่านิ่ง และไม่พูดไม่จา จนหนังจบ ชาวบ้านเหล่านั้น ต่างเดินทางกลับทีมฉายหนัง ก็เก็บอุปกรณ์ตามปกติ โดยไร้เสียงพูดคุย ขากลับ คนขับรถ พบกับหญิงสาวทั้งสอง ที่นำทางมาให้ ทั้งสอง อาสาไปส่งที่ทางออก และขี่จักรยานคู่ไปกับรถ พอถึงทางออก หญิงสาวทั้งสอง บอกลา และหายไปอย่างไร้ร่องรอย และสิ่งที่พบ คือรอยล้อรถจักรยาน ที่หายเข้าป่า ในปกติ คนไม่สามารถเข้าไปได้ หลังจากนั้น ทีมฉายหนัง ได้ไปแวะพักที่ตลาด แล้วก็มีชาวบ้านเข้ามาถามว่า ไปฉายหนังที่ไหนล่ะ คนฉายจึงตอบไปว่าที่วัดคำชะโนดครับ แต่คำตอบของชาวบ้านที่ตอบกลับมาช่างน่าตกใจ ฮะ เมื่อวานมีงานวัดเหรอ ทำไมไม่รู้เลย คนฉายจึงงุนงง เพราะเมื่อวาน ก็มีชาวบ้านไปดูหนังกลางแปลงกันตั้งเยอะ สุดท้าย เมื่อคนฉายเล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าของบริษัทฉายหนังฟัง ทำให้เจ้าของสงสัยมาก และเดินทางไปหาความจริงที่วัดคำชะโนด เขาได้ไปสอบถามเจ้าอาวาส และท่านก็ได้บอกว่า โยม อาจถูกผีจ้างแล้วล่ะ จากนั้นเจ้าของก็ดูในใบว่าจ้าง เป็นชื่อของคนคนหนึ่ง ที่บ้านอยู่ติดกับวัด แต่พอไปหาคนคนนั้น เขาก็บอกว่า ช่วงฉายหนัง เขาป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ นอนโทรมอยู่บ้าน ไม่มีทางที่จะเข้าเมืองไปจ้างใครได้ เรื่องนี้ กลายเป็นเรื่องเล่าปริศนา ที่ถูกบอกต่อกันอย่างแพร่หลาย จนกลายเป็นภาพยนตร์ในที่สุด เรื่องที่ 5 ภูกระดึง ซึ้งถึงใจ ภูกระดึง สถานที่ยอดฮิต สำหรับนักปีนเขา ใครจะไปนึกว่าที่ที่นักท่องเที่ยวต่างเดินทางกันมาอย่างนานา จะมีเรื่องเล่าลึกลับซ่อนอยู่ เรื่องราวนี้ เกิดขึ้นกับนักศึกษากลุ่มหนึ่ง ที่เดินทางไปท่องเที่ยวในวันหยุด และเป็นเรื่องธรรมดา ในกลุ่มเด็กวัยรุ่น มักจะมีคนที่เป็นพวกกล้า ท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างไม่เกรงกลัว วัยรุ่นกลุ่มนี้ เดินทางไปด้วยกันทั้งหมด10คน และมีสมาชิกคนหนึ่ง ชื่อบอย ที่ทาง สีหน้าท่าทางปลากล้าท้าทายทุกสิ่ง พวกเขา ได้ไปแวะเล่นน้ำตก พร้อมกับความกล้า บอยที่ท้าทายต่อบางสิ่งอย่างไม่หยุด แม้รุ่นพี่จะเตือนไปแล้ว หลังจากที่พวกเขาเล่นน้ำเสร็จ ปรากฏว่า พวกเขา กลับหาทางไปต่อไม่เจอ จนรุ่นพี่ ได้ทำการไหว้ขอขมากับต้นไม้ใหญ่แห่งหนึ่ง หลังจากนั้น ก็เดินต่อไปสักพัก ก็เจอกับไม้สีแดง รุ่นพี่คนนั้น จึงคิดไปว่า ทางที่ไม้นี้ชี้ไป น่าจะเป็นทางออก เลยเดินไปพร้อมกับ ต้นไม้สีแดง และนำติดตัวไปด้วย พวกเขาก็หาทางออกได้น่าประหลาดใจ จากนั้น พวกเขา ก็เดินทางไปจนถึงผาลมสัก ในเวลาที่ไม่เย็นมากนัก พวกเขาได้แวะพักผ่อน ถ่ายรูปตามปกติ และพร้อมกับสิ่งรอบตัวเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่น ในตอนนั้น บอยเริ่มรู้สึกว่า มีใครกำลังมองอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อถามเพื่อนว่า มีใครกำลังมองเขาอยู่ไหม เพื่อนก็สังเกต นักท่องเที่ยวกลุ่มอื่น ก็ไม่เห็นมีใครมองมาที่พวกเขาเลย ด้วยความคะนอง บอยจึงตะโกนไปอย่างหน้าผาแบบเหน็บแนม เพราะคิดว่า คนที่มองเขา ต้องเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆแน่ๆจากนั้น อากาศเริ่มเย็น พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้ว พวกเขา จึงเดินกลับที่ทำการ ไปพร้อมกับนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่น เพราะด้วยความที่เป็นมือใหม่ในการเดินป่า เลยไม่มีใครพกไฟฉายมาสักคน จึงอาศัยไฟของนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นนำทางไป แต่เมื่อเดินไปได้สักพัก ไฟของนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่น กลับห่างออกไปอย่างรวดเร็ว และหายไปในที่สุด บวกกับตอนนั้น ก็มืดสนิท มองอะไรไม่เห็นเลย พวกเขา จึงใช้วิธีเกาะกันเดิน และนับคนว่าอยู่กันครบไหมเป็นระยะระยะ เมื่อเดินทางได้มาสักพักหนึ่ง พวกเขาก็เจอร้านค้าเล็กๆร้านหนึ่ง เลยซื้อเทียน เพื่อจะใช้เป็นแสงไฟในการเดินกลับ จากนั้น พวกเขาจึงเดินทางต่อ ระหว่างเดินทาง เขาได้สังเกตอะไรผิดปกติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เหมือนรูดมือกับใบหญ้า หรือเพื่อนคนที่อยู่ หน้าบอยก็หันมาบอกบอย ว่าเห็นเงาคนตัวใหญ่ ด้วยความปากกล้า บอยจึงตบหัวเพื่อนคนนั้น แล้วบอกว่าไม่เห็นจะมี จากนั้น บอยเริ่มรู้สึกว่ามีใครหายใจรดต้นคอ และแน่นหน้าอก เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงทางสามแพร่ง และกำลังตัดสินใจว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวาดี พวกเขาเลยนับคนเพื่อตรวจสอบจำนวน ปรากฏว่านับได้9คน และคนที่หายไปก็คือบอย รุ่นพี่คนหนึ่งอาศัยวิ่งกลับไปทางเดิม เพื่อตามหาบอย พร้อมกับรุ่นน้องอีก2คน ส่วนที่เหลือให้รออยู่ที่เดิม เขากลับไปเจอบอยกำลังนอนตัวแข็ง สภาพเหมือนเขากำลังโดนใครบางคนลากเข้าไปในพุ่มไม้ เพื่อนๆช่วยกันแบกบอย แต่น้ำหนักของบอยกลับมากกว่าคนที่ขนาดตัวเท่านี้ พอเดินไปได้ระยะหนึ่ง ก็เห็นแสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์ คนขับใส่ชุดทหารคลุมโม่ง พวกเขาจึงขอความช่วยเหลือ จากนั้นก็ได้นำบอยขึ้นรถพร้อมกับคนช่วยแบกอีกหนึ่งคน ระหว่างทาง รุ่นพี่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คนขับฟัง น่าแปลกที่คนขับกลับหัวเราะออกมาอย่างไม่เข้ากับสถานการณ์ และบอกกับรุ่นพี่ว่ามันไม่เป็นอะไรหรอก พอมาถึงห้องพยาบาล มีเจ้าหน้าที่มารับตัวบอย ซึ่งตอนนั้นตัวบอยไม่หนักเหมือนก่อน และส่วนอีก8คนที่เหลือก็เดินมาด้วยแสงไฟจากโทรศัพท์ และเห็นพี่ทหาร2คนวิ่งมาเหมือนจะมาช่วย แต่พอออกไปอย่างพื้นที่สว่าง2คนนั้นก็หายไปแล้ว จากนั้นบอยได้สติกลับมาแล้วเล่าว่ามีผู้ชายตัวใหญ่ ตาสีแดง มาทำให้เขาล้มแล้วกดหน้าอกเขาไว้ในตอนที่เพื่อนๆช่วยกันแบกเขานั่นเอง ในเวลาเช้า พวกเขาถามหาเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเขาไว้เมื่อคืนเพื่อจะขอบคุณ แต่ก็ไม่มีใครรู้จักหรือเคยเห็นเจ้าหน้าที่คนนั้นเลย แล้วทหารอีก2คนที่ทำเหมือนจะมาช่วยอีก8คน ก็ไม่มีใครพบเห็นเช่นเดียวกัน และมีแม่ค้าบอกว่า คงเป็นผู้ช่วยองค์พุทธเมตตาที่มักออกมาช่วยผู้คนที่หลงป่า หลังจากนั้นมีหลักฐานว่าพวกเขาได้เดินทางผ่านทางนั้นมาจริงๆ ดูจากพลาสเตอร์ที่พวกเขาใช้ในการเดินเมื่อคืน ส่วนพื้นที่มีแสงไฟของรถมอเตอร์ไซค์ออกมานั้น แท้จริงแล้วก็เป็นพุ่มไม้สูงที่ไม่น่าจะมีอะไรผ่านมาได้ จากนั้นเมื่อบอยกลับไปถึงบ้าน แม่ของเขาทักว่า พาไข่ตัวใหญ่ตาสีแดงมาด้วย บอยเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้พี่สาวฟัง และพี่สาวก็ไปเล่าให้แม่ฟังเพิ่มเติม ในระหว่างที่พูดคุยกัน พี่สาวของบอยได้ยินเสียงตะคอกดังมาว่า ให้มันไปขอขมากู เมื่อรู้เรื่องทั้งหมด แม่จึงพาบอยไปขอขมากับพระ ถวายสังฆทานและอาบน้ำมนต์ ความห่วงใยของคนในอดีต และการส่งต่อความสวยงาม เรื่องราวทั้งหมด อาจเกิดขึ้นจากสาเหตุหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตำนาน ความเชื่อ อุบัติเหตุ ความรู้เท่าไม่ถึงการ ไปถึงการท้าทายต่อธรรมชาติ และสิ่งที่เราไม่รู้จัก สุดท้าย จึงเชื่อมโยงมาสู่เรื่องการทำพิธี และข้อปฏิบัติต่างๆ ในการเดินป่า พิธีกรรมทั้งหลายก่อนเข้าป่า มีความเชื่อในทางที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ และหลายครั้งที่เราละเลยถึงความสำคัญของธรรมชาติ โดยอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม การไม่เห็นความสำคัญเหล่านี้ อาจเป็นต้นเหตุของการทำลายความสวยงามของป่าได้ เป็นยังไงบ้างครับ กับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบในการนำเสนอของทีมงานเรื่องเล่าในครั้งนี้ และก็ต้องขอบคุณมากๆ กับการเสียสละเวลาอันมีค่าของท่าน มารับฟังคลิปของทีมงานเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ